เอาละสวัสดีคุณหนูทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็อยู่กับCopyGuy Channel เหมือนเดิมนะครับอยู่กับพี่คนเดิมเลยนะครับ ก็วันนี้ ว่าจะไปซัดหน้าเบลให้ได้นะ หน้าอีเบลที่คลิปก่อนเราล้มเหลว เราทำไม่สำเร็จ วันนี้เราจะมาจัดการมันให้สำเร็จให้ได้นะ เนี่ยกูซูมเข้ามาดูหน้ามันเนี่ยหัวใจแห่งมหาสมุทรเบลเนี่ยเราจัดการมันได้แล้ววินาทีนี้เดี๋ยวรอน้องรักจัดการเกี่ยวกับเรื่องเรือเกี่ยวกับการที่เราจะไปซัดหน้ามันกัน นะเดี๋ยววันนี้เราจะไปตอกกันให้ดูเลยสดๆเราจะอัดมาให้ได้นะคุณดูคนไหนก็รอดูได้เลยว่า ความสามารถในการยิงปืนใหญ่ของพี่นี่ไม่เป็นรองวิชากังฟูที่ฝึกฝนมาแน่นอนนะ เดี๋ยวตัดขึ้นเรือกันไปเลยนะเดี๋ยวตัดไปเรือเลย โอเคครับคุณหนูก็ตอนนี้อยู่บนเรือแล้วอยู่บนเรือน้องรักแล้วน้องรักกว่าจะอัญเชิญเรือออกมาได้ วันนี้จะไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอนใช่ไหมน้องรักฮะเข็มธงเข็มทิศนี่เตรียมเรียบร้อยใช่ไหม
ไม่มีไม่มี ไม่มีเอาเอาจริง
เรียบร้อย วันนี้เอาจริงแล้ววันนี้เอาจริงแล้วนะซัดหน้านะ
เนี่ยจริงละ
ซัดหน้าปะ
เนี่ยจริงละ
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ครับ
เรือจวดครับเรือจวดวันนี้ แล้วมันยิงปืนใหญ่ยังไงวะ น่ารัก
มึงไม่ต้องยิงกูยิงเอง
เอาเหรอ เอากู แล้วกูมาทำควยอะไรล่ะ
ยืนเป็นคนภาคไงมึงแค่นั้นแหละสัตว์ประโยชน์มึง
เอาไม่มีค่าแล้วเหรอ
ค่าอะไรละ
เอาแล้วกูจะได้อะไรกับเขาไหมเนี่ย
ได้ดีสัตว์มาได้ทุกคนเว้ย
เอาเหรอ
อืม
เฮ้ยสุดยอดไปเลยแสดงว่าน้องแดงก็มีสิทธิ์ดับหัวใจเบลเหมือนทุกคนนะ ก็สำหรับคุณน้องๆหนูๆคนไหนที่ไม่มีเรือก็มาเกาะเรือเขาแล้วก็ให้เขายิงให้นะแล้วก็กินแรงเพื่อนยืนบนเรือเฉยๆเหมือนเดิมปล่อยคนอื่นยิงส่วนเราก็เตรียมเก็บหัวใจแห่งท้องทะเลหัวใจเบล ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เบลแล้ว ตอนนี้เวลา เท่าไหร่วะตีสองเอ้ยทุยไม่ใช่ตีสอง
สี่ทุ่ม 47
สี่ทุ่ม 47 ตอนนี้เวลา สี่ทุ่ม 47นะแล้วก็อีกประมาณ17 13 นาที13 นาทีก็จะได้พบหน้าน้องเบลแล้ว ก็จะไปดูกันว่าน้องเบลเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะตัวนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะทุกคนนะ ของพี่ที่พี่ก็ไม่เคยไปเบลนี่ก็เป็นไปเบลครั้งที่สองนะไปครั้งที่สองก็หวังว่าจะได้เจอหน้าเพราะว่าครั้งแรกในคลิปที่แล้วเนี่ย คือเรา ไม่ได้อะไรเลยเราว่างเปล่าแบบจริงๆนั้นคลิปนี้เราฮึกเหิมแล้วเราเอาของจริงแล้วเราจริงแล้วเราจะซัดหน้ามันให้ได้นะแต่ว่าเราจะให้เพื่อนซัดให้ เราจะไม่ซัดเอง โอเคเดี๋ยวคุณหนูเดี๋ยว ทีนี้พี่เดี๋ยวพี่ขอตัดไปตรงที่เจอกับน้องเบลเลยแล้วกันนะเพราะว่า คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละอยากเอาเบลมาฝากกันทุกคนเฉยๆเดี๋ยวไปเจอหน้าน้องเบลกันเลย เอาจริงนะใช่ไหมเนี่ย จริงกันใช่ไหมใกล้ถึงยังวะ
จริง
ใกล้ถึงยังวะโอ้ยไกลเลยไกลเลยเปิดเข็มทิศแล้วเรียบร้อยทุกคนมีเข็มทิศ ฉันไม่แต่ฉันไม่มี <laughs> ฉันไม่มีเข็มทิศนะ
ควาย
ไม่เป็นไรเพราะว่าฉันไม่ใช่คนขับเรืออยู่แล้วนะฉันจะไปกับมันนี่แหละ
ไม่มี
ฉันเตรียมปืนคาบหินมาด้วยทุกคน เม็ดเล็กๆเนี่ยแหละอาจจะ last shot เบลได้นะ เม็ดเล็กๆสอดเข้าไปในรูตูดของเบล อาจจะเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์เลยก็ได้แบบ drop หัวใจเบลอะไรอย่างเงี้ย จะก็เตรียมปืนไว้นะ
ลมเริ่มแรงแล้ว ตรงนี้
ผมเริ่มแรงนะเป็นคนขับเรือนี่ไม่ง่ายเลยนะคุณหนูดูทั้งหลายนี่คิดว่าการขับเรือมันง่ายนี่ไม่ใช่นะ ไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะดูกระแสลมต้องกางใบพัดเรือต้องแบบหันหัวไปทางไหน นะคุมพังงาอย่างไรนี่คือจริงจังมาก อันนี้ เหมือนกับ Sea of Thieves เลยนะ Sea of Thieves เลยแต่ว่าเราจริงจังกว่านั้นคือเรายิงสัตว์ประหลาดแห่งทะเลนี่ เราได้ของนะน้องๆคุ้มค่าเหมือนกันเลยมันเล่นเกมเดียวนี่เหมือนได้เล่นหลายๆเกมเลยนะสุดยอดมาก ใช่ทำอะไรได้หลายๆอย่าง ก็คุณหนูๆคนไหนสำหรับคุณหนูๆคนไหนที่อยากมาซัดหน้าพี่ก็ยินดีต้อนรับนะดูฟี่1 BDO เจอกันได้นะพี่สายทูบาร่าบีทั้งตัว ไม่กลัวอะไรเลยนะห้าวมาก แล้วน้องๆหนูๆนี่จะได้ รับการถ่ายทอดวิชากังฟูจากพี่ไปเองนะน้องๆนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวไปเจอกันเบลจริงๆแล้วอันนี้ไปเจอจริงแล้วนะอันนี้ไปเจอจริงแล้ว โอเค
แถวเขาเว้ย
เด็กๆมาแล้วมาแล้ว
สังเขาแห่งวิญญาณ
ถึงแล้วถึงแล้วว้าว ว้าว
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
ว้า ว my god
ตัวบักไงตัวบักไง
ว้าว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 อุ้ยมหัศจรรย์มหัศจรรย์นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของ BDO เฮ้ยลงมาเลยกูลงมาเลย เฮ้ยจัดการมันกัปตันน้องรัก ลุย เฮ้ย เฮ้ยเป็นยังไงอุ้ยตัวเท่าควายเลยอุ้ยตัวใหญ่กว่าควายอีก อุ้ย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 ตาย อุ้ยกูตายเลยคืออะไรอะ
เอาน้องแตงตายเลยเหรอ
ทำไมอะเอาทำไมอะ
น้องแตงใจเย็นๆนะมันโหดมาก
เอา กูไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยรักอ่ะ เฮ้ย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 นี่แหละน้องๆโอ้ความยิ่งใหญ่ของหนูเบลที่พี่บอกแล้วนะว่าวิชากังฟูไม่สามารถใช้งานได้ขนาดจะเอาปืนลงไปล่อกับมันก็ยังเล่นไม่ได้ นี่มันโอ้โหดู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  เราทำไงอะรักเราทำไงอะ
ยืนเฉยๆเดี๋ยวกูตอกมันเอง
เฮ้ยกูซัดมันด้วยได้ไหมอะ เฮ้ยมันโอ้โห
ก็ไป อยากไปก็หน้าเรือเลยเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยโคตรโคตรโหดเลยวิชากังฟูใช้ไม่ได้อะ นี่สินะ พลังของเบลน้อยไม่น้อยแล้วนะเนี่ย โอ้ยแต่เรือก็เยอะมากเลยนะแถวนี้หนูหนูคุณหนูหนูอ่ะพี่แนะนำให้ปิดคนด้วยนะเวลาจะมายิง แต่ตอนแถวนี้เรือเยอะมากเพราะว่า โอ้ย ทุกคนก็ต้องการหัวใจเบลนะทุกคนต้องการหัวใจเบล เรือเยอะมากว้าวดูหน้ามันสิหนูหนูอุ้ยมีไฟฟ้าด้วย อุ้ย ว้าว
ระวังเบรก
วันนี้ก็โอ้นี่ วงการนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยวงการตีเบลเนี่ยเพิ่งได้มาเห็นเพิ่งได้มาสัมผัสนี่ก็โอ้ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เป็นมหัศจรรย์ว่ะเฮ้ย นี่นะการมีเรือ เฮ้ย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 แล้วทำไงอ่ะทำไงให้มันตายอ่ะ <coughs> ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวอยากดูใกล้แบบใกล้ชิดไหมน้องแตงเดี๋ยวพาเข้าไป
อยากดูแบบ Full HD มากเลยตอนนี้ Full HD
เรือมันเยอะดิ
เดี๋ยวมันเยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนเข้ามาก่อนนะ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ไม่เป็นไร วงการนี้ยิ่งใหญ่มากมีใครมาอยู่บนเรือเราด้วยแม่สาวน้อยจากที่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยโหสุดยอดเลย เฮ้ยเอา ทำไมชนน่ะรักเราชนอะไรอ่ะ
จนข้าเจ้าไง
ว้ายทำไมข้าเจ้าไม่รู้จักความ
โอ้พ่นน้ำพ่นน้ำ
โอ้
โอ้ครึ่งหลอด
โอ้โอ้โอ้เลือดเหลือ11
โอ้พ่นน้ำพ่นน้ำ
เหลือติ่งแมวเหลือติ่งแมวเลย เฮ้ยทำไงอ่ะปลาไหลมีปลาไหลด้วยสรุปมันเป็นตัวอะไรเนี่ยวะ อู้ช่วยกันยิงดิช่วยกันยิงเข้าไปสุดยอด วงการนี้มหัศจรรย์มากเราคือผู้สังเกตการณ์เท่านั้นมีสิทธิ์แค่แบบ ยืนดูจากเบื้องบนนะเราทำอะไรไม่ได้นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตังโดด
เฮ้ยโดดด้วยเพื่อน มันคืออะไรอ่ะ
confirm kill ไปเพื่อน
เหรอ มีการ confirm kill ด้วยมันคืออะไรอ่ะ
โดดลงไปดำน้ำลงไปสุดที่สุดที่สามโลก
เฮ้ยนั่นเหรอ
มันจะลงมาแล้ว
โว้ว ห <coughs> น้ากูตอนนี้เหมือนลูฟี่เห็นหนวดขาวใหม่ๆเลยเหี้ยสุดยอดมากเหี้ยนี่ตัวจริง
เรียบร้อยเรียบร้อยขึ้นมาขึ้นมา
นี่เราสภาพมันน่ะ โอ้ เฮ้ยถ้ากูแบบ ว่ายเข้าไปแล้วแบบกูไประเบิดปากมันจากข้างในแล้วมันตายเลยได้ไหมอ่ะ กูอยากเป็นวีรบุรุษอะไรอย่างเงี้ย <coughs> มีเป็นไปไม่ได้วะ นี่ที่เกมนี้มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ขนาดนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย วงการนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยวงการตีเบลว้าว
โว้ ว
เหมือนมาดูมันเล่นน้ำอ่ะไอ้เหี้ยพวกมึงอะยิงมันไม่ได้เลยเหรอ ไม่คือแบบทำไมแบบเลือดเบลไม่ขึ้นวะ
ไม่ขึ้นอยู่นี่ไงเนี่ย
กูอะไม่เห็นว่ามันขึ้นเลย ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรเขาบอกว่าให้กูตอกเอาแล้วมึงก็จะได้ด้วย
อ๋อเหรอ
เออ ตามที่คลิปบอกนะ ตามที่เด็กๆน้องๆหนูเฮ้ยโดน
อ้าวไอ้เหี้ยโดดเหรอ ลงมาลูดเสาลงมาลูกโดด เฮ้ยเฮ้ยดำบุ๊บ บุ๊บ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 โอ้ย
เฮ้ยมันลุกขึ้นมาแล้วมันลงมาแล้ว ตูม
ไอ้เหี้ย โอ้
อะไรได้รับของแล้วได้รับของแล้วมันแตกแล้ว
ว้าว เอาแต่เราว่ายไปหามันดิทำไมกูไม่เห็นได้อะไรเลย
ขึ้นมาดูดิแตกแล้วน้องแตงขึ้นมา
รักทำไมกูว่างเปล่า
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆแบบใกล้ชิด
เอ้ยรักไปไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่บนเรือเนี่ยเรือลำนี้
โอเคโอเค เฮ้ย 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 ไอสัตว์ เฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะเอาศพมันไปไหนแล้ว มันขึ้นอืดตรงไหนอ่ะ
อยู่ของมันตายไปแล้วเนี่ยอืดไปแล้วเนี่ย ตายหายไปแล้ว
อ๋อ ไอ้เหี้ยของจริง
มันจะอยู่ในกล่องอ่ะมันจะอยู่ใน กด Y เปล่าวะไม่ใช่กด B ใช่มันอยู่ใน B
เหรอ
เออ กิจกรรมห่อของขวัญของเบลที่ระดับสูงอ่ะ
อ๋อ หอของเบลระดับสูงอ๋อมันอยู่ในนี้นะครับคุณหนูดูไว้คือการที่เราตีเบลเนี่ยมันจะแบบไม่ใช่ว่ามันมา drop มา drop ต <coughs> รงตัวเบลเลยนะแบบเป็น item แบบให้สัตว์เลี้ยงไปเก็บแต่ว่ามันจะไปอยู่ในตัว B นะครับสำหรับคุณหนูคนไหนที่แบบงงว่าตีเบลไม่ได้อะไรกดตัว B ขึ้นมาก็จะเห็น นะ
เย้ เปิดแล้วครับผม
อ่าฮะ
โอ้
โอเครับ item ทั้งหมดมา โอเค เป็นกล่องพูดดำดูซิได้อะไร ห่อของขวัญของเบล น้องเบลส่งของขวัญมาให้เราด้วยเราต้องดูนะ เราเปิดดูซิว่าเราได้อะไรวันนี้ หัวใจเบลเปล่าโอ้ไม่ได้เลยไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าไปหมดปะการังสีฟ้าปะการังสีเขียวชิ้นส่วนปะการังเอาไปทำอะไรอ่ะ ผงอัญมณีของเบล เฮ้ย โอ้ ก็สรุปว่า วันนี้นะครับ ก็พาน้องๆมาดูเบลนะ ก็โอ้โห เพิ่งได้มาสัมผัสเพิ่งได้มาเห็นเพิ่งได้มาสัมผัสนะวงการนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ตัวบอกควายนะ
วงการนี้ใหญ่มากเลยนะแบบเรือหลายร้อยลำนะจอดอ้อมเบลตัวเดียวเลยแล้วก็แบบ ลุมยิงกันน่ะมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะ น้องๆหนูคนไหนสนใจก็มาได้นะทุกวันพุธใช่ไหมตอน5 ทุ่มแล้วก็ เป็นวันอาทิตย์หรือเปล่าว่าตอนบ่าย
วันนี้ตอนบ่าย 3นะ
วันที่ตอนบ่าย 3เป็นวันพุธ ตอน5 ทุ่ม ก็ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เราก็ว่างเปล่านะวันนี้ก็ว่างเปล่าเช่นเคยนะครับในการตีบอสนี่ก็ เรียกได้เลยว่า ไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้เหี้ยอะไรเลยก็ว่าได้แต่ว่าการได้มาสัมผัสวงการตีเบลนี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าเหมือนกันนะ ส่วน คุณหนูคนไหนที่ชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็เหมือนเดิมนะแล้วแต่ศรัทธาเลยอยากกดก็กดไม่อยากกดก็เรื่องของพวกมึงเข้ามาดูให้ก็ดีแค่ไหนแล้ว ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ